จ้า สวัสดีครับเย็นตาโฟผัดแห้งสูตรเชฟเกนะครับลองดู ใส่น้ำมันไป ใส่หมูลงไปจ้า ทำที่เดียวนะครับจบที่เดียว โอเคหมูเริ่มสุกแล้ว ใส่น้ำซุปไป คือ เล็กน้อย ตามด้วยซอสเย็นตาโฟ 1 2 3 4 5 4 10 10 10แรงมากอร่อยมาก แล้วก็ปรุงรส พริกครับใจเย็นลูก ใส่ไปเลย แล้วก็น้ำตาลทราย 1 ช้อนพูน แล้วก็ นี่ก็ไหนซูเปียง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  ชึบ นี่ข้นดีจัง เราใส่เครื่องปรุงทั้งหมด เส้นเล็กน้อย กุ้งหนึ่งตัวใส่ตามชอบครับ หมึกชอบเยอะใส่เยอะไม่ชอบไม่ต้องใส่ ชึม ตัวไก่ละ2ก้อน เปียง เต้าหู้เด็ก ปัง ใส่กุ้งทุกตัวเรียบร้อยครับเล่นไป คนให้มันสุก เสร็จแล้วจ้าเย็นตาโฟผัดแห้งจ้า ว้าว โรยกระเทียมเจียวนิดนึง สีสันสวยงามทำง่ายๆอร่อยด้วย เสร็จจ้ะ เย็นตาโฟผัดแห้งจ้า